สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ๆชาวนายาวทุกท่านนะครับ วันนี้ต้นกล้านะครับ มี Toyota Commuter สองจุดแปด เอ็ม ที ปี สองพันยี่สิบ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าซื้อสดในราคานี้นะครับ ออกเงินสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ๆไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าไม่บวกอะไรทั้งสิ้นนอกจากค่าจัดโอนนะครับผมถ้าออกในราคานี้ก็ถูกไปอีกนะครับ หรือว่าถ้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับผมก็สามารถจัดได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูความพิเศษของรถคันนี้นะครับผมก็คือสภาพคันนี้นะครับ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรมากนะครับพี่ๆส่วนตรงไหนที่มีรอยนะครับ ก็คือทางเราเก็บงานให้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะ ส่วนนะครับผมเรื่องนะครับภายในเป็นแบบไหนนะครับพี่ๆภายในของคันนี้นะครับผมก็เป็นเบาะหนังสามแถวของพิพัฒน์พงษ์เช่นเดียวกัน สีครีมนะครับ ก็จะดูเรียบหรูไปอีกนะครับ ดูเรียบหรูมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะก็นะครับ ด้านหลังนะมันก็มีที่วางแก้วให้นะครับ นี่นะครับก็คือของพิพัฒน์พงษ์แท้แน่นอนนะครับ เป็นเบาะหนังสามแถวนะครับ เบาะเก้าที่นั่งนะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับพี่ๆคอนโซลด้านหน้ามีที่วางแก้วให้นะครับ แล้วก็ติดม่านรอบคันนะครับ ติดม่านมาให้แล้วรอบคันนะ ส่วนที่ทุบกระจกนะครับ ก็มีให้นะครับ ฉุกเฉินไว้ติดรถก็ดีนะครับ ถังดับเพลิงเราแถมไปให้เลยนะครับผม ส่วนด้านหน้านะครับ ที่นั่งคนขับนะ ก็คือโล่งนะครับ กว้างขวางแหละครับ ผมก็เดินทางนะครับ ก็ไม่เมื่อยไม่ล้านะครับ ผมก็ขับสบายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ก็คือตรงนี้นะครับ สามารถให้ผู้โดยสารนั่งได้นะครับ ก็คือมีที่วางเท้าให้ผู้โดยสารนั่งตรงกลางได้นะครับ ถ้าสนใจรุ่นนี้นะพี่ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับ ราคาถูกมากนะครับ ถ้าสนใจอยากเข้ามาดูรถก่อนนะครับ ผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับ มาดูได้มาลองขับได้นะครับ ผมระบบความเย็นนะครับ ก็คือเย็นนะครับ ผมแอร์เย็นมากนะครับ ผมแอร์เย็นนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากแล้วนะครับหรือนะครับอยากตกแต่งภายในนะครับ ผมก็มีร้านแนะนำให้นะ ภายนะครับงบเนี่ยไม่เกินแสนห้านะครับ ก็คือเต็มระบบนะครับ พวกเครื่องเสียงนะครับ ก็คือหลังคาเต็มระบบแน่นอนนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อต้นกล้าได้เลยนะครับ พี่ที่เบอร์ศูนย์ หก สอง สี่ สอง หก ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด หรือว่าแฟนเพจนะครับต้นกล้า Used Car รถมือสองนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ว่ารอบคันมันโดนตรงไหนมาบ้างนะสำหรับคันนี้ อย่างเช่นรอยตรงนี้นะครับพี่รอยตรงนี้เนี่ยเขาเก็บงานให้นะครับผมแล้วก็ตรงไหนที่มันแบบพี่อาจดูพันเผินนะครับ ก็คือไม่มีรอยนะครับ แต่จริงๆมันมีรอยบุบนะคือเขาเขียนว่าบุบนะครับ แต่ก็เก็บงานให้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ถ้านำไปเก็บงานนะครับ อาจจะไม่นานมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ เพราะว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุมานะครับ ก็มีรอยนิดหน่อยนะครับ ผมก็รอยท้ายบ้างนะครับ ตรงไหนที่มีรอยเขาเก็บงานให้หมดนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะ โอเคนะครับผมถ้าหากสนใจในคันนี้นะครับเลขไมล์แสนสามราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ที่สาขาเทพารักษ์นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆบ๊ายบายครับ